คุณ
ตามมาทำไม
ก็ตามมาทำหน้าที่สามี ปลอบใจภรรยาไง
ไม่ได้อยู่ต่อหน้าคนอื่นไม่ต้องเรียกภรรยงภรรยาก็ได้ ฉันขนลุก แล้วฉันก็ไม่ได้ต้องการการปลอบใจจากคุณด้วย ฉันอยากอยู่คนเดียว
ปากแข็งอีกแล้ว
ทำไมคุณถึงบอกว่าฉันปากแข็งฉันไม่ปากแข็งเรื่องอะไร
ผมบอกไปแล้วไง ว่าผมจะรอให้คุณพูดเอง
พูดอะไรของคุณ บอกมาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะเรียกนวลมาตอนนี้เลย บอกมา จะบอกไม่บอก ฮะจะบอกเอ้ย
ผมรู้ ว่าคุณแอบรัก
ฉันเนี่ยนะแอบรักคุณ
ใช่ ผมรู้ว่าที่คุณยอมแต่งงานกับผม ยอมจดทะเบียนสมรสกับผม แล้วก็ขอตามไปทำคะแนนเป็นลูกสะใภ้ที่ต่อแม่ของผม มันไม่ใช่เพราะว่าคุณอยากชดเชยความผิดที่ทำให้ผมเป็นโรคกลัวควาย แต่เป็นเพราะว่า คุณหลงรักผม คุณหัวเราะอะไรของคุณเนี่ย
ก็ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่านายอำเภออย่างจอมทัพศิลาพงษ์จะขี้มโนขนาดเนี้ย
นี่คุณหาว่า ผมคิดไปเองงั้นเหรอ
ก็เออสิ ฉันยอมรับนะว่าที่ฉันทำทั้งหมดไม่ใช่แค่เพราะฉันอยากชดเชยที่ฉันเป็นต้นเหตุทำให้คุณเป็นโรคกลัวควาย ฉันมีเหตุผลอื่น และเหตุผลนั้นก็ไม่ใช่เพราะฉันรักคุณ ฉันไม่ได้โกหกด้วย ถ้าฉันโกหกสาบานให้ฟ้าได้ผ่าฉันตายเลยก็ได้
และเหตุผลคืออะไร
ฮัลโหลทิง
มันไม่มีทางและจะไม่มีวันให้ใครเข้ามาในพื้นที่ของเรา